เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 8 สิงหาคม วันนี้รอบค่ำครับมาเริ่มกันที่ข่าวการย้ายทีมของราสมุส ฮอยลุนดาวยิงวัย 22 ปีของทีมครับที่กำลังตกเป็นข่าวหนาหูกับเอซีมิลานทีมยักษ์ใหญ่ในอิตาลีโดยในช่วงเย็นวันนี้ครับมีอัปเดตเกี่ยวกับเจ้าตัวออกมาอย่างต่อเนื่องโดยเริ่มกันที่ของมาเดโอโมเรโตนักข่าว tier หนึ่งจากรีเลโวกันก่อนนะครับที่ได้ออกมาระบุว่าเอซีมิลานกำลังเร่งเจรจายืมตัวราสมุส ฮอยลุนไปร่วมทีมโดยที่เอซีมิลานเนี่ยพร้อมจะจ่ายค่ายืมตัวประมาณ 5-6 ล้านยูโรและมีออปชั่นซื้อขาดที่ 35-45 ล้านยูโรตามที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งเอาไว้แต่ตอนนี้ครับสิ่งสำคัญก็คือยังต้องซื้อใจราสมุส ฮอยลุนต่อไปเพราะว่านักเตะยังอยากจะอยู่สู้แย่งตำแหน่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าทางด้านตุโตเมกาโตสื่อฝั่งอิตาลีครับก็มีอัปเดตกับสถานการณ์ของราสมุส ฮอยลุนกับเอซีมิลานเข้ามาไม่ต่างกันมากนักโดยที่สื่อเจ้านี้ครับมีการเผยว่าเอซีมิลานใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงยืมตัวราสมุส ฮอยลุนไปร่วมทีมแล้วด้วยการจ่ายค่าธรรมเนียมการยืมตัว 5 ล้านยูโรพร้อมกับมีออปชั่นซื้อขาดที่ 40 ล้านยูโรบวกกับเงื่อนไขเพิ่มเติมในอนาคตอีกประมาณ 5 ล้านยูโรโดยการยืมตัวครั้งนี้ของเอซีมิลานครับก็ยังครอบคลุมค่าเหนื่อยทั้งหมด 4.4 ล้านปอนด์ตลอดสัญญายืมตัวอีก 1 ปีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราด้วย มาต่อกันที่เรื่องราวของอเลฮันโดร กานาโชบ้างครับกับข่าวการย้ายสู่ทีมสิงห์บลูเชลซีที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีรายงานว่าเจ้าตัวนะเริ่มมีการติดต่อกับเชลซีแล้วสำหรับการย้ายทีมในตลาดนักเตะรอบซัมเมอร์นี้ล่าสุดนะครับจากรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมายืนยันแล้วครับว่า ตอนนี้อเลฮันโดร กานาโชตกลงรายละเอียดส่วนตัวทุกอย่างกับเชลซีได้แล้วครับและตอนนี้เหลือเพียงแค่การต่อรองราคาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีว่าจะจบกันได้ที่ราคาไหนแล้วโดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับยังคงยืนยันว่าต้องการค่าตัวของนักเตะไม่ต่ำกว่า 50-60 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยส่วนข่าวที่ออกมาก่อนหน้าว่าเชลซีเนี่ยประเมินค่าตัวของกานาโชไว้แค่ 30 ล้านปอนด์ซึ่งก็ถือว่าต่ำกว่าที่เราตั้งเอาไว้ถึงครึ่งหนึ่งดังนั้นก็ต้องรอดูครับว่าสุดท้ายหากว่าดีลเกิดขึ้นจริงราคาจะจบที่ตรงไหนกันแต่ที่พอจะทำให้ดีลนี้มีลุ้นว่าเชลซีจะยอมจ่ายตามที่เราขอนะครับก็คือปีกในทีมเชลซีที่ถนัดเท้าขวาณตอนนี้ครับมีแค่เจมี่กิตเทนที่เชลซีเนี่ยเพิ่งจะซื้อมาจากดอร์ทมุนด์แค่คนเดียวเท่านั้นส่วนปีกที่ถนัดเท้าซ้ายมี2คนแล้วครับนั่นก็คือเปโดรเนโตกับทางเอสเตวาลที่พวกเขาก็เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่เช่นกันดังนั้นตรงจุดนี้แหละครับที่ผมคิดว่าไม่น่าแปลกใจที่เชลซีจะเอาแน่ๆกับดีลของกานาโชแต่ก็อย่างที่บอกไปเลยครับว่าจะราคาไหนก็ต้องไปลุ้นกันว่าบอร์ดของเราจะเรียกได้ตามที่ตั้งเอาไว้หรือเปล่า มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกับดีลของคาร์ลอส บาเลบาแดนกลางตัวเก่งจากไบรตันนะครับที่นาทีนี้ก็เชื่อว่าแฟนผีคงจะไม่มีใครไม่รู้จักเขาแล้วเพราะตัวของบาเลบาเองก็ได้กลายเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราแล้วละครับถึงแม้ว่าทางไบรตันอาจจะโกงราคาไปไกลถึง100 ล้านปอนด์ก็ตามทั้งนี้ตามรายงานล่าสุดของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้ออกมาระบุถึงดีลนี้ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรู้ดีว่าการล่าตัวคาร์ลอส บาเลบานั้นเป็นดีลที่ยากมากๆที่จะโน้มน้าวให้ไบรตันอยากจะขายบาเลบาในตอนนี้เพราะพวกเขาก็ประกาศอย่างชัดเจนว่าต้องการจะเก็บไว้อีกปีหนึ่งดังนั้นหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเอาจริงๆค่าตัวจะต้องไม่ธรรมดามากๆในส่วนตัวของบาเลบาเองนั้นเขาจะให้ความเคารพกับไบรตันโดยไม่เดินเข้าไปกดดันขอย้ายทีมหรือว่าไม่ซ้อมและการอยู่ต่อไปค่อยย้ายในช่วงซัมเมอร์หน้าก็เป็นไปได้สำหรับเขาเช่นกันอย่างไรก็ตามครับทางโรมาโน่เสริมมาว่าแต่ตัวของบาเลบาไม่ได้ปิดประตูการย้ายออกจากไบรตันในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมผีแดงของเราเนี่ยจะหาทางบรรลุข้อตกลงกับไบรตันได้หรือไม่และหากว่าทำแบบนั้นได้บาเลบาก็พร้อมจะตอบตกลงย้ายร่วมทีมแม้ว่าจะไม่มีฟุตบอลยุโรปให้เล่นก็ตามครับ และกับดีลของคาร์ลอส บาเลบาครับก็ยังมีอัปเดตของทาง United Scout สื่อวงในของสโมสรครับที่ได้ออกมามองว่าดีลระหว่างบาเลบากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้นมีโอกาสจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนโดยที่สื่อวงในเจ้านี้ครับก็ได้กล่าวอ้างว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าพวกเขาสามารถหาเงินทำดีลนี้ได้จากการขายนักเตะส่วนเกินออกไปได้อย่างรวดเร็วเพราะว่านักเตะเหล่านั้นเองก็มีความต้องการอยากจะย้ายทีมเช่นกันและกับเวลาของตลาดที่เหลืออีกประมาณแค่3สัปดาห์ทำให้ทุกดีลจะมีความเร่งรีบมากขึ้นแต่กับดีลของบาเลบ้านั้นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แจ้งไปแล้วว่าการผลักดันจากฝั่งของนักเตะเองก็จะเป็นกุญแจสำคัญในดีลนี้มากที่สุดนั่นเองครับ มาต่อกันที่อัปเดตกับดีลของจานลูจิ ดอนนารุมาผู้รักษาประตูที่ต้องใช้คำว่าระดับโลกของปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเพิ่งจะมีรายงานว่าทางปารีสแซงต์แชร์กแมงน่ะได้ตั้งราคาปล่อยในด่านแชมป์ยุโรปไว้ที่30ล้านยูโรเท่านั้นหลังตัวนักเตะเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวและการต่อสัญญาใหม่ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นด้วยล่าสุดนะครับทางเบนจาคอบได้ออกมาเปิดเผยว่ากับตัวของจานลูจิ ดอนนารุมานั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจที่จะดึงตัวเขาเข้าร่วมทีมจริงครับแต่ถ้าว่าปัญหาสำหรับข้อตกลงนี้ก็คือค่าเหนื่อยที่ดอนนารุมาต้องการเพราะมันอาจจะทำลายโครงสร้างค่าเหนื่อยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคปัจจุบันกำลังพยายามปรับโครงสร้างใหม่ให้เหมาะสมอยู่นั่นเองซึ่งปัจจุบันครับดอนนารุมารับอยู่ที่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กับปารีสแซงต์แชร์กแมงและหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราจะเอาจริงก็คงให้ค่าเหนื่อยเต็มที่ได้ไม่ควรจะเกิน 250,000 ปอนด์แต่ถ้าขึ้นไปถึงหลัก 300,000 ปอนด์บวกๆนะครับสุดท้ายอาจจะวนลูปเดิมและกระทบกับสปิริตนักเตะในทีมเพราะว่าคนนั้นก็อยากได้คนนี้ก็อยากได้เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับมาคัส แรดฟอร์ดนั่นเองส่วนการพูดถึงค่าเหนื่อยที่ต่ำกว่าหลัก 200,000 ปอนด์ครับตรงนี้คงจะเป็นเรื่องยากที่จะโน้มน้าวใจดอนนารุมาเพราะเป้าหมายที่นักเตะยังไม่ต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคือชัดเจนว่าเขาอยากจะได้ค่าเหนื่อยประมาณ 300,000 ปอนด์ดังนั้นก็คงต้องลุ้นดูแหละครับว่าถ้าจะเอาดอนนารุมาจริงทีมเจรจาของทีมผีแดงเราน่ะจะสามารถต่อรองค่าเหนื่อยของเขาที่อยากจะได้สำหรับการย้ายมาสู่รั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดของเราสัก 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์พอจะได้หรือไม่ซึ่งหากว่านักเตะตอบโอเคในเรทนี้ผมว่าต้องยอมจ่ายเลยครับเพราะว่าด้วยดีกรีทั้งหลายแหล่แถมในวัยแค่ 25 ปีก็ถือว่าการันตีแล้วว่าชั่วโมงนี้เบอร์หนึ่งของโลกไม่มีใครทาบติดเลยครับ มาต่อกันที่ดีลของเบนจามินเซสโกนะครับที่วันนี้นักเตะได้เดินทางเข้ามาตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราแล้วทั้งนี้ครับล่าสุดตามรายงานของฟลาบิซโอโรมาโนและก็รวมถึงเบนจาคอบครับที่ออกมายืนยันทำนองเดียวกันว่านักเตะได้ผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายทุกขั้นตอนแล้ว แล้วก็จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้เลยครับซึ่งเวลาบ้านเราอาจจะเป็นช่วงดึกๆและในเกมอุ่นเครื่องกับฟิออเรนติน่าในวันพรุ่งนี้ครับเบนจามินเซสโกนะก็จะออกไปเปิดตัวอีกครั้งต่อหน้าแฟนบอลในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วย มาต่อกันที่ความเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังตัวเก่งของทีมครับที่ได้ออกมาพูดถึง 3 แนวรุกตัวใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งมาติอุสคุนยา ไบรอันเอมเบโมและล่าสุดกับเบนจามินเซสโกซึ่งริโอครับก็มองว่านี่เป็นการอัปเกรดแผงเกมรุกที่น่าดูชมมากๆและก็ต้องชมฝ่ายสรรหานักเตะที่เติมผู้เล่นที่ดีและก็ตรงวัตถุประสงค์แบบสุดๆเข้าสู่ทีมแถมแต่ละคนก็ยังอยู่ในฟอร์มที่ดีและก็สามารถต่อยอดไปอีกหลายปีด้วยครับโดยต่อเรื่องนี้ริโอเฟอร์ดินานด์ได้ออกมาให้ความเห็นว่า สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงได้ 44 ประตูในซีซั่นที่แล้วในลีก และตอนนี้พวกเขาลงทุนซื้อแนวรุกเข้ามาใหม่ 3 คนในแดนหน้า ซึ่งยิงประตูรวมกันได้ทั้งสิ้น 48 ประตูเมื่อซีซั่นก่อน ซึ่งนี่มากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งทีมทำได้ในปีที่แล้วถึง 4 ประตู ดังนั้นมันย่อมถือเป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างมากในแง่ของการเสริมผู้เล่นในจุดนี้ 2 คนในนั้นเล่นในพรีเมียร์ลีกมาก่อน และก็ยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ และตอนนี้สำหรับเบนจามินเซสโกเขาแค่ต้องลงสนามไปปรับฟอร์มการเล่น การทำประตูและก็การเล่นอันดุดันของเขาในบางจังหวะให้กลายเป็นนักเตะในพรีเมียร์ลีกและนั่นแหละคือคำถามสำคัญ สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือไม่ใช่แค่เป้าหมายจะก้าวไปอีกขั้นเท่านั้น ผมอยากจะบอกว่าความคล่องตัวในแนวรุกตอนนี้เป็นสิ่งที่ผมในฐานะกองหลังกำลังมองอยู่ และผมกำลังมองเห็นความแตกต่างในแนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้ ผมอยากเห็นความแข็งแกร่งทางร่างกายในแนวรุก และผมก็อยากจะเห็นทั้ง 3 แนวรุกสร้างบททดสอบให้กับคู่ต่อสู้ เรามีคนที่สามารถวิ่งและก็เคลื่อนที่ได้ดี พวกเขามีความคล่องตัว พวกเขาคือสิ่งที่ผมต้องการให้แมนยูไนเต็ดมีมาโดยตลอดในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา และมันก็ยังมีบางอย่างที่มากกว่านั้นด้วย บอกได้ว่าทีมสรรหานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากในการเติมความคล่องตัว ความเร็วและก็พละกำลังมาสู่ทีม นี่เป็นตลาดที่ดีมากๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดมากๆด้วย ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 8 สิงหาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ